ก็ลลินนะคะเป็น co-founder Guss Damn Good ค่ะ
ครับนทีครับ co-founder Guss Damn Good เหมือนกันครับ
เราสนิทกันทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากที่จะทำธุรกิจด้วยกันค่ะแล้วก็ในระหว่างตอนนั้นนะลลินชอบกินขนมทุกชนิดส่วนทีชอบกินแต่ไอติมก็เลยแบบลองหาจุดที่แบบเป็นจุดร่วมก็เนี่ยเจอเป็นไอศครีมแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือจริงๆบอสตันเป็นเมืองที่หนาวมากค่ะแต่เป็นเมืองที่คนกินไอติมเยอะติด top 5 ของที่อเมริกาเลยดังนั้นอะระหว่างที่เราอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้กินไอติมดีๆเยอะมากเราทั้งคู่ก็ตะเวนกินไอติมกันแบบหลังจากเรียนอย่างเงี้ยทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จนวันหนึ่งที่เราแบบเริ่มตัดสินใจอยากทำไอติมกันแล้วจริงๆเนี่ยค่ะก็ไปนั่งกินไอติมกันที่ร้านหนึ่งแล้วก็วันนั้นหิมะตก ปรอยๆค่ะแต่ก็ยังเห็นคนต่อคิวกินไอติมกันอยู่ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยเขาไม่หนาวแล้วไงทำไมหนาวๆแล้วเขายังมากินอะไรที่มันเย็นๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปถามเพื่อนคนบอสตันเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยการที่แบบคนที่นู่นกินไอติมในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันทำให้เขาคิดถึงช่วงหน้าร้อนคือพออากาศหนาวๆเนี่ยกินไอติมมันทำให้เขาคิดถึงแสงแดดคิดถึงการไปปิกนิกกับครอบครัวในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอติมมันเป็นตัวที่ capture moment นั้นให้กับพวกเขาค่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอติมมันเป็นมากกว่าขนมหวานสำหรับคนที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะกลับมาทำไอติมคราฟต์ ถ้าต้องย้อนลองกลับไปแบบเมืองไทยเมื่อ 7-8 ปีก่อนนะคะไอติมส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เป็นสกู๊ปตักแต่จะเป็นสกู๊ปตักพร้อมกับท็อปปิ้งที่มันจะค่อนข้างจะแฟนซีดังนั้นไอติมที่สกู๊ปล้นๆที่มีเครื่องอยู่ข้างในเนี่ยตอนนั้นแทบจะหาไม่มีค่ะแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบกินไอติมจริงๆเราไม่ได้ชอบกินท็อปปิ้งแล้วไอติมจริงๆแบบนี้ที่เรากินที่บอสตันมันอร่อยมากเราก็เลยคิดอยู่ว่าแบบเนี่ยเราอยากทำคราฟต์ไอติมแบบนี้ที่บ้านเราที่เมืองไทยแล้วก็อยากให้ไอติมทุกรสอ่ะเป็นไอติมที่มีความรู้สึก ที่ถ้วย GUSS เนี่ยบนโลโก้เนี่ยเราเขียนว่า feeling crafted ice cream ก็คือเป็นคราฟต์ไอติมที่มีความรู้สึกทุกรสชาติที่เราคิดกันนะคะก็จะคิดมาจากหลักการ Story to Flavor คือทุกรสจะเริ่มมาจากเรื่องราวดีๆรอบตัวค่ะแปลเป็น feeling แล้วก็แปลมาเป็นรสชาติที่ทุกคนได้กินค่ะ แล้วลินจะดูเรื่องอะไรที่แบบ ไม่จริงจัง
ง่ายง่ายมากครับคืออะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขทั้งหลายหรือแบบเป็นเหตุเป็นผลเป็น logic อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะดู การคำนวณทุกอย่างอะไรเงี้ยครับรวมทั้งคิดสูตรหมายถึงคิดสูตรหมายถึงว่า ทำเป็นตัวเลขออกมานะครับว่าใช้เปอร์เซ็นต์อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับส่วนลลินก็จะดูอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับครีเอทีฟ เรื่องกับ emotional ทั้งหมดเลยก็จะเป็นลลินครับรวมถึงการให้ direction ด้วยว่าเฮ้ย story ประมาณเนี้ยมันควรจะออกมาเป็นรสชาติประมาณไหนลลินก็จะส่ง เหมือน mood มาให้ผมแล้วผมก็จะมาคำนวณต่อ
รสชาติที่ลินชอบอ่ะก็มีหลายรสแหละ แต่รสชาติที่น่าจะคลาสสิกที่สุดของ GUSS ก็น่าจะเป็น Don't Give Up 18 เป็นรสแรกของเราเกิดจากการที่เราทั้งคู่ไม่ได้มีbackground food และลินเป็น finance น้องทีเป็น engineer เราทำอาหารไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย แต่เราอยากทำไอติม เราก็เลยอาศัยอ่านหนังสือ ทำสูตรใน Excel
อืม
อ่านหนังสือไอศกรีม science เยอะมากค่ะ จนแบบลองเอานมทุกยี่ห้อมาวางเรียงกัน เอาครีมทุกยี่ห้อมาวางเรียงกัน จนเจอเป็น combination นี้ ครั้งที่ 18 เนี่ยเป็นครั้งที่ทำออกมาแล้วใกล้เคียงรสชาติที่ชอบที่สุดที่บอสตัน แต่ว่าสูตรที่ทำมาให้กินนะคะเป็นสูตรที่ 30 กว่า คือแต่ 18 เนี่ยเป็นครั้งที่เราแบบฮึดสู้
คือผมชอบอยู่รสหนึ่งที่เป็นรสที่ผมชอบก็คือแบบ Bonfire Bonfire มันเป็นเหมือนแบบ burnt caramel อะครับ คือรสนี้มันเป็นรสที่แบบผมคิดขึ้นมาจากที่เวลาที่เราอยู่เมืองนอกแล้วเวลาเราเบรกกันอย่างเงี้ย เราจะไปเล่นสโนว์บอร์ดกันแล้วฝรั่งเวลาเล่นสโนว์บอร์ด snowboard trip กันอย่างเงี้ยครับเขาก็จะตอนกลางคืนเขาจะมาปิ้งมัชเมลโล่กัน ปิ้งเสร็จปุ๊บควันก็ smoky ปิ้งมัชเมลโล่ไปปิ้งไปปิ้งมามันก็จะเป็นควันแบบดำๆอย่างเงี้ยมันก็จะไหม้เวลากินแล้วมันก็จะมีแบบความขมมีกลิ่นควันเราก็เลยทำออกมาเป็นแบบ burnt caramel ที่เป็นคาราเมลที่ไหม้มากๆแล้วก็ขมขมหน่อยก็จะเป็นรสที่ผมชอบ
เรายังสนุกกับการทำไอติมทุกวันเหมือนเดิมเลยค่ะ passion เรื่อง Product มีมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้คือแบบพอทำไอติมไปสักพักก็แบบเริ่มที่จะแบบอยากลองทำอย่างอื่น ที่มันเสริมกันอย่างถ้าสาขาอารีเนี่ยก็จะมี toasted ice cream bun ก็จะเป็นขนมปัง brioche ที่ครัวอบเอง ใส่ไอติมไปข้างในแล้วก็เอาไปปิ้ง ก็จะแบบกรอบนอกนุ่มใน หรือจะมีคุกกี้ซอสโฟโย หรือแบบบางช่วงก็จะมีเมนูพิเศษเนี่ยเรื่อง passion product ก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ
อย่างของผม passion เรื่อง Product ก็ไม่มีลดนะครับคือด้วยความที่ชอบกินไอศครีมอยู่แล้วอะแล้วเวลาเราทำรสชาติใหม่ๆออกมาแล้ว คือผมจะขนลุกทุกครั้งที่แบบเราได้โน้ตใหม่ออกมาเป็นไอศครีมรสชาติแบบเฮ้ยเราเกิดมา30กว่าปีเราไม่เคยกินรสชาติอะไรประมาณนี้แล้วผมก็จะขนลุกทุกครั้งที่แบบเฮ้ยมันดีมากเลยว่ะอะไรเงี้ย ก็จะ passion เรื่อง Product ก็จะไม่มีแผ่วเลยครับ อีกข้อหนึ่งคือเมื่อกี้ก็น่าจะ cover หนึ่งคือ inspired by people story ใช่ไหมครับข้อ2คือแบบ damn good taste ก็คือเรื่องรสชาติก็คือเราไม่ cut corner หมายถึงว่าแบบ
จัดเต็ม
เราจัดเต็มมากเรื่องเกี่ยวกับรสชาติอัน3คือ Boston Culture คือน้องๆ scooper ที่อยู่ในร้านเราเนี่ยแหละ คือเราอยาก คือเราอยากให้เขาแบบเหมือนเป็นเพื่อนกับลูกค้าได้แบบแนะนำลูกค้าได้จริงๆแล้วก็อยากชิมมีความเป็น ownership สูงๆแล้วก็คือ หลายคนก็จะบอกว่าแบบน้องที่หน้าร้านเราก็จะค่อนข้างต่าง กับที่อื่นอย่างเงี้ยครับถึงเรื่องความใส่ใจเรื่องการดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับ สินค้า product ให้ลูกค้าแบบเลือกได้ถูกต้อง
Product
พูดตามตรงคือเราไม่ได้มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนครับอย่างที่ไลลินบอกคือ เราเน้นเรื่อง Product มากอะแล้วเราเน้นเรื่อง Story มากแล้วสองอย่างนี้มันคือแก่นของเราจริงๆเพราะนั้นเราแบบทำตรงนี้ให้มันแข็งแกร่งมากๆแล้วถ้าจะเรื่องของการโตในอนาคตอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบ ในเชิงของการเพิ่มสาขามากขึ้นในกรุงเทพแล้วก็เรายังไม่เคยไปต่างจังหวัดเลย มันอาจจะไปต่างจังหวัดได้ก็ได้ในวันหนึ่งเนี่ยครับถ้า
อืม
operation เราจัดการได้ดี
อืม
ครับ
หรือต่างประเทศอีกไกลๆ
อีกต่างประเทศ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะมี Product อื่นเข้ามานอกเหนือจากไอศครีมด้วย ผมว่าตอนนี้ GUSS มันอยู่ใน phase ของเกี่ยวกับเรื่องการโตอะครับ คือผมจะชอบบอกว่าแบบคือตอนนี้เราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการเริ่มต้นธุรกิจกับการ start up ธุรกิจอะครับกับการ managing growing อะมันใช้คนละความรู้กัน skill set มันต่างกันมาก คือตอนแรกที่เราเริ่มต้นธุรกิจมันก็ใช้ passion มันก็ใช้ความอึดของเราเองอะ
อืม
ในการที่จะทำบางอย่างให้มันเกิดขึ้นมาพอเรามีแบบ1สาขามันก็ manage ได้แต่พอเรามี12สาขาปัญหามันคนละเรื่องกันละเราต้องใช้เรื่องระบบเข้ามาจับเราต้องใช้เรื่อง คนเราก็เยอะขึ้นคนเยอะปัญหาก็เยอะขึ้นเราก็ต้องมีแบบ core value ผมเพิ่งเข้าใจเรื่อง core value ตอนที่เราเริ่มมีคนแบบเกือบ100คนเนี่ย
อืม
ว่ามันหมายความว่ายังไงอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถึง ความยากของตอนนี้ถ้าผมจะบอกคือเราจะโตยังไง ให้เรายังรักษาความมีเสน่ห์ของ Guss Damn Good ได้อยู่ในปัจจุบันนี้มันต้อง
อืม
balance กันให้ดีเพราะว่าระบบเข้ามาคนก็ต้อง follow ตามระบบมันก็จะยากสำหรับคนบางคนที่แบบเฮ้ยฉันเคยทำแบบเนี้ย
อืม
ฉันต้องมาอยู่ในกฎเกณฑ์ที่มันเยอะขึ้นเยอะมากอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีผลเรื่องนั้นด้วยมันก็อาจจะทำให้เสน่ห์ในการบริการเขาน้อยลง ก็มีผลไปได้อันนี้คือความท้าทาย ที่ยากสำหรับผมที่ผมรู้สึกตอนนี้ สมมติ5ปี10ปีอย่างนี้แล้วกันเราก็น่าจะมองว่าแบบ Guss Damn Good มันน่าจะไปได้แบบ ทั่วประเทศได้ นะครับเผลอๆมันอาจจะไปในแบบบางประเทศใน Southeast Asia ด้วย
Southeast Asia ก็ได้
นะครับในระยะ10ปีเลยแล้วกันเราอาจจะมีโรงงานที่แบบดีๆไปเลยหมายถึงว่าแบบเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม อืมใหญ่มากๆให้น้องๆได้แบบยืดแข้งยืดขากันเต็มที่มีแบบ
ที่มันดีไปอย่างเงี้ยครับใหญ่ ใช่ ตอนนี้เราก็ยังอยู่เล็กๆครับอยู่เล็กๆแล้วน้องก็แบบโอ้ทำงานกันแบบ หัวชนหัว
เหมือนเราค่อนข้าง lean อะเรา lean มากตั้งแต่วันแรกตอนนี้ก็ยัง
ก็ยังเล็กๆเราลีน
lean อยู่คือยังไม่เคย มีแบบ big investment กันเลยตั้งใน7ปีก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้เราผ่านโควิดมาได้ค่ะก็คงเป็นเพราะเรา lean นี่แหละแต่ก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คือการที่เรากำลังจะเริ่มก้าวไป invest อะไรบางสิ่งก็เป็นความยากสำหรับเราเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นลลินกับทีอยากทำร้านไอติมร้านหนึ่งที่แบบ เหมือนให้ entrepreneur ให้ฟรีแลนซ์มา hang out กัน คือปล่อยพลังใส่กันในร้านหนึ่งร้านที่มี energy เยอะมากๆ โดยที่ไอติมเป็นสื่อกลางเนี่ยพูดไปคนก็ไม่ get ค่ะตอนนั้น แต่ก็มีฝรั่งบางคน get เพราะเราอยู่ ก็ด้วยความที่เราสองคนเรียน Babson นะคะเป็นโรงเรียนที่โฟกัสเรื่อง entrepreneur เราก็เลยคิดอยากจะมีที่ที่ให้ entrepreneur เหล่านี้มาคุยกันแลกเปลี่ยน ก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ย ตัว entrepreneur เนี่ยมีอะไรที่เป็นแก่นในใจเขาบ้างค่ะ ก็เลยคิดว่าอย่างแรกคือเขาต้องโฟกัสกับสิ่งที่เขาทำมากๆ Guss แรกมาจากโฟกัสค่ะ Guss ที่ 2 มาจาก gut feeling คือ entrepreneur แทบจะทุกคนเลยรวมถึงเราด้วยค่ะ คือเราจะค่อนข้างใช้ gut feeling สูง ว่าสิ่งนี้เราอยากทำเราอยากไป ต่อให้มันอาจจะมีเหตุผลหลายอย่างที่บอกว่าไม่อะแต่ถ้า gut feeling แบบบอกให้ไปก็เราอาจจะทำตามนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ย Guss มาจากโฟกัสกับ gut feeling ค่ะ ตอนเราอยู่ที่ MBA ทำ pitching ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ชื่อว่า Guss Ice Cream ค่ะ จนกลับมาเมืองไทยเริ่ม test ไอติมเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็มีรุ่นพี่คนนึงเป็นคุณหมอ เอ่ยชื่อได้ชื่อหมอแป๊บ หมอแป๊บมากินไอติมเราดองกี้เอา18เนี่ยค่ะ แล้วก็กินคำแรกแล้วก็อุทานว่าเฮ้ย Guss แบบ damn good ว่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้มันแบบมันมีพลังจังเลย เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเราค่ะจาก Guss Ice Cream เป็น Guss Damn Good เพราะเราอยากให้คนรู้สึก damn good กับเราอ่ะไม่ใช่แค่ไอศครีม แต่รวมไปถึงแบบ service สิ่งต่างๆที่ออกมาจาก Guss หรืออนาคตเราอาจจะมี Product อื่นๆ ที่ไม่ได้limit แค่ไอศครีม แต่เราอยากจะเคลมคำว่า damn good ให้ได้ว่า ถ้าเมื่อไหร่อะไรก็ตามที่แบบรู้สึกโคตรดีมากๆเนี่ยอยากให้นึกถึง Guss ค่ะ จริงๆ ออกแบบรสชาติจะทำ co กันค่ะ แล้วลินก็จะเป็นสายทำเรื่องไอเดียเรื่องธีมมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนาทีก็จะเป็นสายผูกสูตร ค่ะ คือเราก็คือทำเป็นคู่กันทุกสูตรทุกอันค่ะ
แล้วก็ชิมด้วยกัน
แล้วก็ชิมด้วยกัน
ว่าอันนี้โอเคไม่โอเคยังไง เราเรื่องทำไอติมเรายังสองคนอยู่
ใช่ หรือ Product อื่นๆ
เราไม่มีคนอื่น
อาจจะมีทีมครัวแล้วลินก็จะมีทีมครัวที่เป็นเพื่อนที่เป็นเชฟมาช่วย
อ่า
หรือก็มีคนหนึ่งที่เป็นเคยเป็น scooper หน้าร้าน แล้วไปออกเป็นบาร์เทนเดอร์กลับมาช่วยเราเป็น R&D อย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีทีมทำไอศครีม แต่ว่า Product หลักๆ ก็คือเราจะยังเป็นคนตัดสินใจทำทุกอย่าง
อืม
แล้วก็หน้าที่เป็นคนเคาะราคา คือ Product อะไรมาเสร็จปุ๊บทุกคนต้องส่ง Excel เป็น cost ให้ที แล้วเราก็จะมาดูเรื่อง pricing กันค่ะ
แต่บางอย่างถ้าแบบมันเป็นรสชาติที่แบบ มีคนเก่งกว่าเราในเรื่องในทางใดทางหนึ่งอย่างเช่นกาแฟหรือในเรื่องไวน์หรืออะไรเงี้ยเราก็จะส่งไปให้เขาช่วยชิมหน่อย
อืม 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 ช่วยชิม
ว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันโอเคไหมอะไรเงี้ยก็จะขอถามความเห็นเขาอย่างเงี้ยครับ
แกก่อน
อ้าว ปกติคำถามนี้เจ้าพูดก่อน
<laughs>
ผมว่าผมโชคดีแหละเราทั้งคู่อะโชคดีที่มาเจอกันนะครับคือ ผมรู้แหละ ว่าการทำหุ้นส่วนอะมันมีปัญหากันเยอะ แล้วถ้ามันไม่มีคำว่าแบบ trust กับ respect ครับ เราทั้งคู่โชคดีที่เรามีคำนี้ที่แบบเหนียวแน่นมากในเรื่องของความเชื่อถือแล้วก็ความเคารพที่มีต่อกันในการทำงานแล้วบังเอิญน่าจะบังเอิญด้วยที่ skill set เรามันต่างกันแบบชัดมากๆแล้วเราสองคนคือไม่มีอีโก้ใส่กันแม้แต่นิดเดียว คือเราแยกกันทำงานก็จริงแต่เราคอมเมนต์งานกันดุเดือดนะครับอย่างเช่นแบบ
คือ คำเป็นข้ามสายงาน
ข้ามสายงานคือละลินเสนอความครีเอทีฟมาผมก็ต้องมีหน้าที่ในการคอมเมนต์ ในมุมของผมให้เขารับรู้แต่สุดท้ายอ่ะจะยังไงอ่ะละลินต้องเป็นคนตัดสินใจแต่ผมก็จะเสนอไอเดียมาว่าผมคิดอย่างเงี้ย มันโอเคไหม
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวเลขที่ผมทำอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปบอกละลินเหมือนกันว่าเอ้ยผมจะเคาะประมาณนี้ละลินคิดว่ายังไง
อืม
แล้วเราก็จะเวลาละลินสวนกลับมาเราก็จะไม่เคยมีแบบ น้อยใจหรือแบบเอ้ยทำไมไม่เชื่อฉันทำไมต้องมองแบบนั้นอะไรเงี้ยเราไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมันก็เลยน่าจะเป็นความที่แบบโชคดีที่เราแบบมีคำว่า trust กับ respect สูงมากในการทำงานมันก็เลยแบบไม่เคยเกิดปัญหากันถามว่าน้อยใจก็มีไหมก็มีบ้าง
อืม ก็มี ก็มี
แต่จะเป็นเรื่องน้อยใจที่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นผมเสียงดุ
อืม
น้อยใจ
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรก็จะเคลียร์กันค่ะแต่ไม่ค่อยค่ะเหมือนแบบ จะเรียกว่าเรื่องอีโก้สำคัญแหละคือถ้ามีอีโก้อยู่บนบ่าเมื่อไหร่อะจบ อืม
ผมว่าเราเตือนกันด้วยแล้วเราก็
อืม
take กันอะคือเราด้วยความที่เราเคารพกันสูง สมมุติแบบผมเห็นละลินพูดอะไรที่ผมรู้สึกไม่ชอบอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็จะคุยกับเขาเดี๋ยวนั้นเลยว่าแบบนี้ไม่ชอบถ้าในมุมเราไม่ชอบอย่างเงี้ยละลินก็จะเทค
อืม อืมอืม